สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดแปรดครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะเอารถ ทุกคันครับมาจอดอยู่ข้างในครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับผม โอ้โอ้โอ้ เจ้าซูเปอร์เกตจะมีที่จอดไหมเนี่ย ยาวเหลือเกิน นู่นถอยขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
ไม่หาไฟใส่หน่อยช่องนั้น
ไหนครับ
ช่องนั้นจะจะว่างๆ
เนี่ย
ใช่
ใส่ไฟวันไหน
หา แอล อี ดี แบบไฟท้ายข้างบนของมาใส่ที่มันเป็นไฟ
บ่ โอ้ สายพานเอ
พี่มาทางนี้เอาหีหนูไหม มาทางนี้เอาหีหนูไหม เขาคนเขาขึ้นมาเอาหีหนูทุกคน เอาหีหนูทุกคนถ้าไม่หนูตายหลายคนแล้ว ไอ้อีนั่นน่ะ
อะไรนะ
พี่มาทางนี้เอาหีหนูไหม มันมันกระเหลี่ยงเนาะมันพูดเนาะ
เออ
ที่จริงอ่ะพี่ขึ้นมาทางเนี้ยเอาหินหินหนุนหนุนไหม
หินหนุนไหม
เออถ้าไม่หนุนเนี่ยตายหลายคนแล้วนะ
อ๋อ
ไอ้นั่นมาเอาเอาเอาตอนนี้เลยไหม
<laughs>
เอาไป รอรอขับรถไถหน่อย อ้าวเหรอ
ข้างบนแล้วตามรถดินด้วน
เอ็มนะครับดูบอกนี่หนึ่งมาไปนะ ถ้าจะเลี้ยงแค่นี้กี่มาปันนี่ รถสองสองเออ เออรถพ่วงเอาเข้ามาได้
ก็เอาหัวเขาไปทำงานไม่ไปไม่ไปไม่ไป เจอหนูก็ได้
นอนเดียว เหนื่อยเปล่า
โอ้เสียงไหม เสียงเพราะมากเลยคันนี้ แมคโครมาด้วยไหมแมคโคร
ไม่ครูไหม
ฮะ
อ่าดีนะ
แมคโครไปแล้วบ่
ไม่รู้แล้ว ไหนไม่โครล่ะ อ๋อกำลังขึ้นมาถอยได้อยู่มั้ง
ได้ลงนี่เลยนี่
เอาไว้ตรงกลางเลย
นี่ไมโครเข้าร่องนี้พอดีเลย
ที่สูงแต่ไม่ครูอยู่เลยเนี่ย อย่าพาวฟิวนั้นยังบ่มาอยู่ นั่นดิ ฟิวนั้นยังบ่มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เก้าคันรวมรถไถครับ ไปเอารถพ่วงมาไป ฮะ
เข้าจ้าไม่มีงานแล้วค่ะ
นี่รถพ่วงมาจอดตรงนี้นี่
นี่เอาหัวเข้ามาเลยเนี่ย
อ๋อ ใช้บริโภคมาแล้ว ลงมานี่
เฮ้ยเฮ้ย
ถอดลูกออกก็ได้ตัวรถพ่วงนะ
เออ
เอาแต่แม่เดียวมา
ถอดลูกแป๊บเดียวไป
ถอดลูกออกแล้วแม่เดียวก็มาถือว่าได้ตามร่วมงานด้วยกันไป เอามาเลย
เจ้าของรถมากับพอเร็วโอ้เจ้าของว่าไง
ไปเอารถมา
เอาคนมากับพอแล้ว
ไปไปถอยถอยถอยพ่วงมาถอยพ่วงมา
ได้ถ่ายรูปด้วยกันเนี่ย
เอาหนูก็ยังมาถ่ายอยู่แม่
เอ๊ะมันไม่เห็นรูปรถเนาะมันต้องเห็นรูปรถด้วยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะมันเอามายาก
ถ้าถอยตรงมาตรงนี้ก็ตัดลูกตรงนี้
เออนี่มาตัดลูกอยู่ตรงนี้นี่
ถอยตรงมาแล้วก็ตัดลูกตรงนี้เอาแม่ไปเข้ามา
นี่นี่นี่ เนี่ย
ไม่งั้นก็เอารถไถออกนู่นรถพ่วงถอยอยู่ตรงนู้นมองเห็น
สามคน
ช่างเอวไปเอามาวะไปไปเอามา
นี่เอารถไถออกพอดีเลยเนี่ย
ไป เออไปเอามาไป
จอดหน้ารถเสี่ยตินเลย
ไปเอามา
เอาอะไร
ไป มันได้มามันไม่เห็นรูปดี
ไม่มีคลิปเด็ดมันถอยชนกัน
ไม่ต้องดอก ถ้ากันไปหรอมันทำแล้ว
สมมติเอารถพี่สองคัน
ไป
เขามาหยาดเนี่ย เอามาเถ่าแกคนปลาอีกหยาด
น้ำมันมันจะหมดไหม พี่ก็ปีสิบเนี่ย เอาปีสิบมานะ
โอ้อยากเสียท็อปว่าอยากได้คลิปเด็ดอยากได้คลิปเด็ดครับ นี่ดิเสียท็อปอยากได้คลิปเด็ดบ่ นี่เอาจอนเดียชนกับยันมาดูนี่
เออ สองคันเนาะ
เออ
จริงๆเนาะ
เออ
สองคันชนคันเดียวเนี่ยเออ
เอาเลยนี่ตัวนี้นี่ เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
ลองดูความแรงหน่อย
เอาชนใบมีดกันไม่เป็นไรหรอก
สองสองคันกับคันเดียวเอา
ใช่ เพราะยันมาคันใหญ่ดิ
รถไถรถไถ
ถามดูเจ้าของเขาดิ
เอารถไถมาดันกันหน่อยดิสองคันต่อหนึ่งอ่ะ
<laughs>
กล้าเปล่า เฮ้ยจอห์นเดียสองคันยันหน้าคันเดียวเอาใครชนะเอา
เอาเอา
กลับบ้านมาเลยเอ้ยถึงเลยเจ๊
ไอ้เยี่ยว
ทำแล้วว่าถึงไปเอาไหม
เราจะให้เอายันมาคันหนึ่งจอนเดียสองคันเอามา เอามาลองดูเอามาลองดู
เร็วเร็วเร็ว มา
แมคโครมาแล้วครับ เฮ้ยแมคโครให้เอาหัวลงมาเลยได้ไหมนี่
ขึ้นยังไง
ฮะ ไม่ต้องเอาแมคโครลงอ่ะ ถอยลงมานี่ก็ได้นี่
คันนี้กี่เผาพี่สองหรือหนึ่ง
สองเผาหรือเปล่า
สองเผาเลยถ้ามีโอ้โตกตรง
แต่แต่ช่วงล้อมันอยู่ห่างไปเนาะ
ไม่มันจะทำเป็นอีกเผาหนึ่งอีก
ฮะ
อะไรนะสองล้อ
ยัดสิบสองล้อพอดีเลยนี่
แต่ดูเก็บซีมันเล็กนิดเดียวดิมัน
เออ
เอฟอาร์หรือเปล่า
ถ้าซีเล็ก
ซีเล็ก
ลงได้ไหม อู้เสียวดิ โอ้อย่าบอกว่าถอยเข้ามาด้วยนี่ โอ้ถอยเข้ามาจริงครับ โอ้มันไม่เอียงบ่ ฮะ โอ้มันเอียงเด้นี่ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาเด้อเบาเด้อมันเอียงดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เขาขับนะให้เอาให้เอา
จมบ่ล่ะนี่จมบ่ล่ะ โอ้แรงนะวะโอ้ โอ้ โอ้แรงแรงแรง เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆกันหน่อย
ร่องเดิมนี่จมไหม
จม
เปลี่ยนร่องแล้วเนี่ย ต้องหักต้องหักขวาไหม
โอ้หัวสามใบปัดนี่หว่า หัวกว้างเลยนี่ เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆครับตรงนี้ครับ
ไหนเจ้าของรถแมคโครอ่ะเฮ้ยเจ้าของรถอ่ะ เจ้าของรถทุกคันเด้อมานี่ก่อนเด้อ ไหนล่ะ เจ้าของหกล้อมานี่ก่อนเด้อ มา ไอบอลมึงเติมไอบอยเติมเท่าไหร่
เติมกลอนหนึ่ง
กลอนหนึ่งก็เหลือห้าร้อยเนาะ สมมติเติมเติมเท่าไหร่เมื่อกี้
ครึ่งกลอน
มาว่าไหนล่ะมา อันนี้กี่คัน
อะไรเจ๊ก เบอร์อะไร ฮะ
ค่าน้ำมัน แล้วแต่ เอาจริงๆฮะ
ค่าน้ำมันให้ค่าน้ำมันไง เงินนี่แหละ
เอา
เออ
ต่อไปของพี่วุฒิ ฮะ ไม่เอา บอย
เอาไปค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันไหม
ไม่เอาบอยก็ไม่เอาอีก
ไม่เอา
ชายใหญ่ ชายใหญ่คงจะไม่เอา
สรุปไม่มีใครเอาก็ทำบุญ
ไหนลูกน้องชายใหญ่ล่ะคนไหน ไหนคนขับรถดำอ่ะ เอา ค่าเหนื่อยยังไง ฮะ
ไม่เอาก็ นู่นแล้วหยอดตู้เลยเด้อ
ช่วยทำบุญเอาต่างคนต่างไม่เอาครับ
เอา
เรายืนถ่ายรูปกันครับ
ไม่เอาก็หยอดตู้เลยเด้อนั่นน่ะ
ไม่เอานะครับเดี๋ยวเราจะมานับเงินว่า
ตู้บริจาคอยู่นั่นน่ะ
ยอดที่บริจาคที่เหลือ นะครับทีมงานรถบรรทุกเราวันนี้นะครับ ดินก็อยู่ประมาณ ร้อยเที่ยวรถ เอาอยู่นับตังค์มาดิเลย นับตังค์นับตังค์ เฮ้ยมาเลยมาดิ
มันจะไปต่อยอดไปเลย
เขาบอกอะไรเอาซ้ำนี่นะ ยอดยอดที่เราเหลือนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ซื้อน้ำมันไปแล้วเท่าไหร่นะพี่พุทธ ซื้อน้ำมันไปสองถัง
ชายใหญ่กลับแล้วบ่
เป็นเก้า อันนี้แปดสิบบาทนึง เก้าแปดสิบ เก้าแปดสิบ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
เก้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เอาเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบบาท เอามาเก้าบาทเก้าบาทเก้าบาท เอานี่เด้อเก้าบาทหนึ่งหมื่น
โอ้ โอ้ป้าอยากถ่ายรูปกับรถโลครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็กลับ ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าบาท
ใช่
เก้าร้อยเก้า
มีไปประมาณรถไมคโครได้นับดินไหมคนขับอ้าวทำไมคุณไม่ขี่ด้วยล่ะ หยอกหยอก ได้หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้สวยเลยสวยสวย เลขสวย
ไม่มีใครเอาค่าน้ำมันด้วย ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปมาเด้อเจ้าของบ้านทุกคนเลย ทุกคนครับมาถ่ายรูป มือหนึ่งเดี๋ยวมือจะมาให้สอง มาถ่ายรูปทุกคนเลยครับ มามามา ถ้าใครไม่มา ไม่ได้บุญสักคนนะครับที่นั่งอยู่ตรงนั้น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จริงๆครับ ต้องมาทุกคน ถ้าใครไม่มาผมไม่ให้บุญสักคนเลยนะครับมาเลยมาทุกคนเลย
เอา ท่านเป็นคนให้บุญบ่
ทั้งแม่ครัวทั้งอะไรเลย
ท่านเป็นคนให้บุญนี่
ใช่ครับผมเป็นคนให้บุญครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับท่าน
ดูไปเอาหมวกทหารใครมาใส่
ฮะ
ไอ้ทำอย่างนี้หน่อยดิ ครับเอารายงานวันนี้ได้ดินแค่ไหน
วันนี้ได้ดินไม่รู้ครับผมไม่ได้นับ เพราะว่าแดดมันร้อนครับ แล้วฝุ่นก็เยอะ
ทีมงานรถบรรทุกเราครับ มาเลยครับมาเลยครับทุกคนทุกคน
ต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ต้องอยู่ตรงนี้มันจะได้มองเห็นรถ
ใช่มันต้องอยู่ตรงนี้
มามาพี่น้องทุกคน มารวมตัว
มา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 พี่หมวยมา
ไปเอาเงินให้เขาเจ้า เดี๋ยวก่อนถ่ายรูป
นี่เป็นชาวบ้านหมู่บ้านนี้นะครับบ้านบารเนะสี่ บ้านพัทไทยรวมพล
กลับบ้านก็สิถือโต๊ะเด้ฉันว่า ดู
เอายืนตรงนี้แล้วนี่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 ตรงกลางตรง
อ่ะยืนตรงนี้แหละ
พี่พุทธนี่แหละ
แถวหน้านั่งลง แถวหน้านั่งลง
ทุกคน
มามามา เร็วเร็วเร็วมันจะค่ำแล้วนี่
มาทางกระดานทางนี้หน้ากระดานทางนี้ หันหน้าไปทางบ้านนู้น
ผมบ่ค่อยเคยถ่ายเด้ครับ
<laughs> อ่ะยืนเรียงหน้ากระดานอย่างงี้ไหมยาวอย่างงี้ไหม ยืนยังสี่ไหม
ไปไปว่าจ๋าไปยืนแล้วจะถ่ายรูป
คุณเขาบ่
เออ
จ๋าไป
ไป
ยืนมอบเลยเนี่ยสามคนเลยนะ
นี่เจ้าของบ้านอยู่กลางนี่ครับอยู่อยู่ตรงกลางนี่เสือทหารนี่ครับ
ไหนเจ้าของบ้านคนไหน อ๋อนั่นเจ้าของบ้านดิ นัดถือนี่พี่หน่อยดิเอ็งไม่ไปถ่ายรูปเหรอ
คืออะไร
ถือกล่องนะเห็นเลย ให้เพียงภาษาไทยได้ด้วย
มึงน่ะสูงน่ะอยู่ข้างหลังเขา
กล้องไหนก่อนนี่
สามารถสิบเรียนอยู่
โอ้มือมันเคยเนี่ย
เน้นทางนี้หน่อยเสยดมเน้นทางนี้บ้าง
พี่เก่งเอารูปนั้นวิดีโอถ่ายให้ด้วย เดินมาถ่ายข้างหน้าให้ด้วย ทำให้เป็นประโยชน์หน่อย เอายกโป้หน่อยครับยกโป้หน่อยครับ
ไหนล่ะพอหรือยังเนี่ย
กล้องไหนนี่
กล้องไหนนี่ ตะดมเหม
เหนื่อยด้วยสนุกด้วย ของพี่ติน เราเดินไปนู่นได้ไหม สายเหนียวครับเหนียวทุกคนครับตอนนี้ ทั้งเหนียวทั้งเหนียว
ไป ไปเราแยกย้ายกันครับ
มีเบียร์กินไหม
กลับบ้าน พูดเบียร์เยอะแยะพุ่น
เออเอาไปกินที่บ้าน
โอเคครับ
ไปกินบ้านใคร
คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ เราก็ทำเต็มที่กันทุกคนแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของทาง ชาวบ้านเจ้าบ้านหมู่บ้านและหาช่างหาอะไรมาสร้างบ้านนะครับเป็นอาจจะมีพื้นที่มาช่วยเหลือ
แล้วพี่ท็อปน้ำมันก็ให้รถไถไปเลยเนาะ
เทศบงเทศบาล ผู้ใหญ่บ้านอำเภออาจจะมาดูแลต่อไปนะครับ เราก็ทำกันเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม